สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์คลิปนี้มาที่เว็บนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ Rakuten Rakuten เขาเป็นเว็บทำแบบสอบถามนะคะ สายฟรีถอนได้ 100% การถอนเงินของ Rakuten สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้ ไม่เสียค่าธรรมเนียม ใครอยากจะสมัคร Rakuten ลิงก์เดี๋ยวนุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จให้เราเลื่อนหาคำว่าลงทะเบียนนะ ลงทะเบียนผู้ใช้งาน ส่วนด้านล่างตรงนี้ด้านล่างตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามของเขานะคะ เราสามารถทำแบบสอบถามแล้วก็สามารถสะสมคะแนนแล้วก็แลกของรางวัลได้ วิธีการก็คือให้เรากดคำว่าลงทะเบียนผู้ใช้งานตรงนี้ หรือจะ กดตรงนี้ก็ได้นี่นะ พอเรากดเข้าไปเสร็จเดี๋ยวเขาจะให้เรา กรอกข้อมูลตรงนี้นะคะ ตรงที่เขาเขียนว่าสร้างบัญชีผู้ใช้ใหม่ เขาถามว่าอะไรเราก็กรอกเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นเบอร์มือถือ รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน เสร็จแล้วก็กดที่ลงทะเบียน พอเราลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือ เขาจะพาไปหน้า 2 หน้า 3ตามนี้ หรือใครอยากจะลงทะเบียนด้วย Google ก็ได้ หรือเราจะลงทะเบียนด้วย Facebook ก็ได้ อันนี้คือการลงทะเบียนของเขานะคะ ยังไงก็ลองกดลงทะเบียนดูนะ ติดขัดตรงไหนก็เม้นมาถามได้แล้วกันนะคะ ส่วนการล็อกอินก็สามารถล็อกอินด้วยอีเมลที่เราได้ตั้งไว้ตอนที่เราสมัคร หรือใครที่สมัครด้วยเบอร์มือถือก็สามารถลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือที่เราได้สมัครไว้พอเรากดที่ลงทะเบียนเสร็จเขาจะให้เราทำแบบสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลของเรา นี่นะ ข้อมูลสมาชิก ตรงนี้มันจะมีทั้งหมด 5 ข้อ การทำแบบสอบถาม การกรอกข้อมูลส่วนตัว การกรอกข้อมูลประจำวันของเราสำคัญนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นพื้นฐานในการรับแบบสอบถาม บางคนสมัครแบบสอบถามเยอะก็จริง แต่ว่าข้อมูลตรงนี้ไม่กรอกเลย พอเวลาแบบสอบถามเข้า เราก็ไม่สามารถทำได้ ปิ้วบ้างละ นู่นนี่นั่นบ้างละ ยังไงก็ลองสังเกตตรงนี้นิดนึงนะคะ ถ้าเว็บไหนเขาให้เรากรอกข้อมูลสมาชิก หรือกรอกข้อมูลส่วนตัว เราก็กรอกเข้าไปให้มันครบนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือการทำข้อมูลส่วนตัวนะคะ ส่วนแบบสอบถาม เวลาแบบสอบถามเข้า เขาจะแจ้งมาทางเมล หรือถ้าใครขี้เกียจรอเมลก็สามารถเข้ามาเช็คในหน้าเว็บได้เหมือนกัน Rakuten สมัครได้ทั้งเว็บแล้วก็แอปนะคะ ใครไม่สะดวกดาวน์โหลดแอปก็ทำผ่านเว็บก็ได้ ใครไม่อยากทำผ่านเว็บก็สามารถไปดาวน์โหลดแอปได้เหมือนกัน อันนี้คือสำหรับ Rakuten นะคะ ส่วนการแลกของรางวัลตรงนี้ อันนี้คือหน้าตาของแอปนะคะ ให้เราเลื่อนหาคำว่าแลกรางวัลนะ นี่แลกคะแนนสะสม นี่นะ การแลกของรางวัลของเขา อย่างที่บอกว่าแลกเข้า True Money Wallet จะใช้คะแนนเริ่มต้นอยู่ที่ 100 คะแนนหรือ 100 บาท เมื่อก่อน เมื่อก่อนมันมีแลกเข้า PayPal ด้วยนะ แต่ว่าอย่างที่เรารู้ๆกันว่า PayPal เขาประกาศกฎออกมาแบบยุ่งยากซับซ้อน เดี๋ยวใช้ได้เดี๋ยวใช้ไม่ได้หลายเว็บนะคะ ที่เอา PayPal ออกรวมถึง Rakuten ด้วย เขาก็เลยเปลี่ยนของรางวัลเขาก็เลยเพิ่มรางวัลใหม่ขึ้นมา จะเป็น voucher ของ Lazada แล้วก็การเติมเงินเข้า TrueMove นี่นะคะรายละเอียดตามนี้นะ เราอยากจะแลกอันไหนเราก็สามารถกดแลกอันนั้นได้สำหรับคนที่จะแลกครั้งแรกให้เรามาตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงที่เขาเขียนว่าตั้งค่าบัญชี นี่นะ ตั้งค่าบัญชีตรงนี้ ทำไมสิ คือสำหรับคนที่แลกครั้งแรกอ่ะ เขาจะต้องให้เราใส่ข้อมูลของเราไม่ว่าจะเป็น ถ้าเราจะแลกเข้า True Money นะ แนะนำว่าให้ไม่ใช่แนะนำสิ ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไปในการผูกบัญชี เพราะว่าเวลามีแบบสอบไม่ใช่ เวลาเราแลกของรางวัลได้อะเดี๋ยวเขาจะโอนเงินจากธนาคารกรุงไทยนะ โอนเงินจากธนาคารกรุงไทยเข้า Wallet ของเราไม่เสียค่าธรรมเนียม ฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่มาตั้งบัญชีตรงนี้ หรือถ้าเราไม่เอาเบอร์อื่นที่ไม่ใช่เบอร์ True Money Wallet ไปผูกบัญชีอ่ะเงินมันจะไม่เข้านะคะ อันนี้สังเกตกันนิดนึง เงินสำคัญนะ กว่าจะหาได้ง่ายๆ ก็ไม่อยากให้พลาด ไม่อยากให้พลาดตอนการแลกของรางวัลก็ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษานะคะสำหรับคนที่จะแลกครั้งแรก ใจเย็นๆนะ เขาถามอะไรเราก็กรอกเข้าไป ถ้าเรามีเบอร์เดียวที่เป็นเบอร์ True Money อันนี้ไม่ใช่ปัญหา แต่บางคนมีหลายเบอร์ อย่างของนุชเนี่ยมีหลายเบอร์มี 5-6 เบอร์อย่างเงี้ย เวลาจะแลกอะไรเราก็ต้องเน้นเบอร์ True Money Wallet ไว้ก่อนนะคะ เราก็ใส่เข้าไปนะ เสร็จแล้วก็กลับมาที่หน้าแรกตรงนี้ หลังจากนั้นเลือก True Money นะคะ เสร็จแล้วเขาจะมี 1 2 3 ตรงนี้ให้เรานะ นี่นะ วิธีการก็คือให้เราดูตรงนี้ มันจะมีคะแนนให้เราแลกนะคะ สูงสุดแต่ละครั้งก็คือ 500 บาท แต่ตอนนี้ของนุชมีอยู่ที่ 256 จะแลกอยู่ที่ 200 บาทนะคะ ต่อไปก็คือการส่งรหัส นี่นะ การส่งรหัสตรงนี้ก็ได้มายังไง การส่งรหัสตรงนี้ได้จากการที่เราสมัครแล้วเราไปผูกกับอีเมลไว้ อีเมลที่สามารถรับแบบสอบถามได้ อีเมลที่สามารถรับเมลได้ รหัสเรามาแล้วนะคะ 472683 เอารหัสมาใส่ตรงนี้ 472683 เสร็จแล้วกดที่คำว่าส่งข้อมูล อ้าว683นี่หว่า นะส่งข้อมูล พอเรากดที่ส่งข้อมูลเสร็จเขาก็จะขึ้นรายการนะคะว่าเราแลก True Money 200 นะ จะใช้คะแนนอยู่ที่ 200 บาท แล้วคะแนนสะสมของเราเหลืออยู่เท่าไหร่ เราจะได้รับเงินภายในวันที่ 31 เดือน 5 เรากดติ๊กตรงนี้ เสร็จแล้วกดที่ยืนยัน อันนี้แลกของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คะแนนเราลดแล้ว แล้วก็อีเมลยืนยันการแลกของรางวัลก็เข้าแล้วเหมือนกัน นี่การแลกของรางวัลสมบูรณ์ True Money นี่นะคะเดี๋ยวให้ประวัติตรงนี้แป๊บนึง การแลกของรางวัลของยิมรีเสิร์ชอะ ถ้าเราแลกวันที่1ฟังดีๆนะคะ การจ่ายรางวัลของเขามันจะมี2อย่างนะ ถ้าเราแลกวันที่1ไปจนถึง15ของรางวัลจะถูกจัดส่งภายในสิ้นเดือนของเดือนนั้น แต่ถ้าเราแลกวันที่16ไปจนถึงสิ้นเดือนของรางวัลจะถูกจัดส่งภายในวันที่15ของเดือนถัดไป อันนี้คือการแลกของรางวัลของเขานะคะ ส่วนบางคนนิดนึงเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่เมื่อวาน4วันก่อนวันก่อนนุชเห็นน้องคนหนึ่งเขามาเม้นถามว่าทำไมเขาแลกไปแล้วไม่ได้ ให้เรา สังเกตที่ Wallet ของเรานิดนึงนะคะ เขาจะโอนเงินเข้าจากบัญชีธนาคารกรุงไทย คือบางคนเงินเข้าจริงๆนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นเงินจากอะไร เพราะเห็นว่ามีเงินเข้า100 บาท ก็คิดว่า มันเป็นเงินฟรี หรือบางคนไม่สนใจจำนวนเงินที่เข้าด้วย ก็เลยมาโวยวายว่าเขาไม่จ่ายนะ อันนี้ก็สังเกตนิดนึงนะคะ ใครที่แลกไปแล้วอ่ะนิดนึงนะ ใครที่แลกไปแล้วอ่ะ ให้สังเกตเงินใน wallet เรานิดนึง สังเกตดูว่าเอ้ย เราแลกไปวันนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าจะถูกจัดส่งภายในสิ้นเดือนใช่ไหม เราก็ดูนะว่าสิ้นเดือนมันตรงกับวันอะไร ถ้า มันตรงกับเสาร์อาทิตย์ เขาจะจ่ายก่อนประมาณวันศุกร์ แต่ถ้ามันตรงกับวันศุกร์วันเสาร์วันธรรมดา ปกติเขาจะจ่ายเงินก่อนกำหนดอยู่ประมาณ 1-2 วัน อันนี้สังเกตนิดนึงนะคะสำหรับคนที่จะแลก ของรางวัลเข้าอ่ะเขาไม่แจ้งเมลมาให้เรานะ แต่ว่าเขาจะแจ้งมาตรงนี้ตรงการแจ้งเตือนตรงนี้ แต่ในบางครั้งการแจ้งเตือนตรงนี้เขาจะใช้ระยะเวลานาน คือในบางครั้งอ่ะมันต้องรอแบบประมาณ อาทิตย์หนึ่งเขาถึงจะแจ้งเตือนอ่ะ ก็เลย ให้สังเกตที่ เงินใน Wallet ของเราอันนี้ง่ายที่สุดนะคะสำหรับคนที่เพิ่งจะแลก Rakuten หรือใครบอกว่าพี่ผมก็แลกไปแล้วเงินไม่เข้าจริงๆ ให้เราดูประวัติเงินของเรานิดนึงนะคะว่ามันมีอันไหนที่มาจากธนาคารกรุงไทยบ้าง ถ้ามันมีก็คืออันนั้นแหละค่ะ เงินจาก Rakuten นะ อันนี้ตอบคำถามคนที่ถามว่า ทำไมไม่ได้เงิน สังเกตนิดนึงนะคะ สังเกตใน Wallet ของเรานิดนึงนะ ส่วนถ้าใครอยากจะแนะนำเพื่อน เราสามารถกดแนะนำเพื่อนได้ ที่เขาเขียนว่าเชิญเพื่อนและรับคะแนน ตอนนี้เขามีค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนแล้วนะคะสำหรับ Rakuten หลังจากที่ ไม่มีมาหลายปี ใครอยากจะแนะนำเพื่อนเพื่อรับค่าคอม ก็สามารถกดคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้นี่นะคะ แนะนำเพื่อน 1 เดือนเขาจะจำกัดสูงสุดก็คือ 10 คน อันเนี้ยเพื่อป้องกันปัญหาการปั๊มสมาชิกนะ อันนี้สำหรับการแนะนำเพื่อนนะคะ เขาจะมีโบนัสให้ต่างๆ จะอยู่ตรงนี้นะ ประมาณนี้สำหรับ Rakuten ย้ำนะคะ ตัวนี้สายฟรีเล่นได้ 100% ถอนเข้า True Money Wallet ไม่เสียค่าธรรมเนียม ใครอยากจะสมัครลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ส่วนการแลกของรางวัลก็แลกให้ดูไปแล้ว เดี๋ยวรอเงินเข้าแล้วจะมาอัปเดตให้อีกทีละกันนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับ Rakuten ใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ